เป็นคู่เป็นคู่ครับ
ห่อเลยห่อเลย
นี่ไกลๆของเราในขวามือโอเวอร์กำลังจะงัดร้านอยู่ครับ เอมี่อาเดเลนี่ฮะ
เขาไม่ได้ไลฟ์ในนี้หรอ
งัดร้านอยู่ไกลๆ
พี่ถือเอามา
เวลาก็เริ่มใกล้ลบหมดลงมาทุกทีทุกทีแล้วครับผู้ชมครับถ้า SIXTYSIX ยัง ไม่สามารถแก้เกมได้ตอนนี้เอาแล้วไปเจอเคสต่อครับเป็นโนลินของโกฮะ
สกอร์เท่าไหร่แล้ววะ
ครับ
โอ้โห timing เอาแล้วลงรถอีกงานเข้าแล้วแบบนี้
น้ำตาล
ออตี้ยูซี่ก็ตายเหมือนกันครับตอนนี้ก็กำลังอุ้มกันอยู่แล้วยังไง
ยิงคนยืนสวย
เอาฮะโนลินคองโกต้องวัดแล้ว
โอ้โห แล้วไล่
ลงมาล่ำให้
โนลินต้องตัดนะฮะไล่เรื่อยๆครับช็อตนี้
นี่ก็ต้องทำยังไงก็ได้ให้เพื่อนเบิกรถให้เร็วที่สุดครับ
เพื่อนยิงคนนึง
โอ้
แล้วตำรวจมาพอดี
แล้วไมกี้ลง แล้วมีศพห่อหรือเปล่า
เอาแล้วยังไงครับแรนตายฮะตอนนี้ พอตายแล้วโดนยิงฮะ เอาละไม้เดียวครับ
มันมาชูเพื่อนมันมาชูเพื่อนยิงให้หน่อย
อ๋อแล้วอุ้มเพื่อนออกไปก่อนครับตอนนี้ไม่ปลอดภัยครับเนื่องจากเยอะเหลือเกินนะ นี่ฮะแล้วด้วยความเร็วครับการ call fight team ครับผมของ RAIRAK ครับก็ทำให้เพื่อนนี่มาเติมกันไวฮะ
ออกไปแล้วมันออกไปแล้วผมโดนกับผมกับพี่เค้กโดนตำรวจ
โอ้โหเรียกแป๊บเดียวมาครับผม
ไม่รู้ว่าจะมีวงเคอร์ฟิวขึ้นหรือเปล่าครับ
วัดปืน
โอ้แล้วมีศพห่ออยู่ด้วยตำรวจต้องยิงตำรวจนี่น่าจะ ต้อง โอ้โห
โอ้เป็นแคมรี่แล้วนะต้องวางใจแคมรี่ฮะ
ครับ
แคมรี่นี่ก็
ไม่รู้ว่าจะประกาศวงเคอร์ฟิวหรือเปล่านะ
9 16 661 อ่ะโอ้โหเฮีย
ในส่วนตัวของตำรวจแคมรี่เองนี่ก็ฝีมือนี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ ขับรถเก่งไล่เคสดีครับผมปืนแม่นฮะ
ไรลัก อยากเห็น RAIRAK เจอกันนะ
แคมรี่
RAIRAK เจอกับไอ้นี่นะ NMD นะ น่าจะมันนะ RAIRAK NMD
ไปดูใครครับเดี๋ยวรอดูตากล้องครับ เป็นแคมรี่รีเวนเดลครับผมคนนี้ฮะก็ได้รับความยกย่องนะครับผมความดีความชอบนะฮะจากหลายๆคนครับที่บอกกันมาว่าแคมรี่นี่ตำรวจเสียงหล่อฮะแล้วก็ไล่เคสเก่งครับผมเหตุผลนี่สารพัดนะ
เธอลูกซองเธอ
นี่ฮะเธอลูกซองเธอครับ
ลูกซองเลยล่ะ เมื่อกี้มันเอาไม้มาจะตีอยู่
ไหนเดี๋ยวนะเธอไม่เอาของมาเอาของ
เอามาหมด
นี่ฮะคุยกันแบบรูปแบบแฟนครับผมสำหรับแคมรี่นะเดี๋ยวนี้เขามีหวานใจฮะ ตัดภาพมา
จะไปสะพานหลุยนะ
ทางอากาศครับตอนนี้ครับเป็นหัวหินกับ แสนดีครับ
ยาวเลย
นี่ฮะคุณหมอคุณตำรวจเขายังเรียกสะพานหลุยอ่ะ
สะพานหลุย
โอ้โหแล้วกรุ๊ปใหญ่ของ RAIRAK นี่ เอาแล้วไปฮอชนกันครับหน่วยงานหมอกับตำรวจครับ
หมอเล่นกูแล้ว
แล้วเขาเลี้ยวเหมือนจะไปเมืองนะ
ปั๊มไดโนเสาร์
เขาไม่เขาไม่ไปเขาไม่ไปย้อนกลับไปคุก เหินข้ามนะอยู่ข้างๆคุก
หลังน้ำคุกหลังน้ำคุก หลังจานดาวเทียม
จานดาวเทียมครับ
นี่ครับโอ้โหตำรวจในตาไวฮะของสลับคุณหัวหินครับ
อยู่เส้นหลังคุกพี่
ถนนเส้นหลังคุกครับผมนี่ฮะแล้วก็หน่วยงานหมอนี่ก็ เข้าใกล้เลยฮะ
วนกลับวนกลับ
ขึ้น
ขึ้นไปหลังเลเวลข้างเลเวลข้างเลเวล
ขึ้นไปข้างเลเวล
จะไป สนามบินรถไฟเอ้สนามบินทะเลทราย สนามบินทะเลทรายจะออกหน้าปั๊ม
เรียบร้อยครับชาลีครับผมชาลีควินครับจบไป1เคสครับผมสลับ SIXTYSIX ครับ
ครับ
ไม่ใช่ปั๊มทำข้าว
ปั๊มขับข้าว
ไปทางซ้ายมุ่งหน้า
เหมือนมุ่งมันนะ
นี่เหมือนมุ่งมันนะ
มุ่งไปทางมัน
มุ่งหน้าเก็บมันมุ่งหน้าเก็บมัน มุ่งหน้าเก็บมันมุ่งหน้าเก็บมัน
ไม่สปอร์ตแยะ มุ่งหน้ามันครับ
ยังไม่ถึงนะแต่มุ่งหน้าเก็บมัน1 2 3พลาดแล้วไปทางแยกเมือง
สามแยกแล้วเหมือนจะแยกโพเมืองครับ
ไปแยกสามแยกเมืองละ เสีย
แยกแล้ว
โยโย่
การสปอร์ตจุดครับของหน่วยงานนะ
ครับ
โอ้โห
ไปงานร้านครับ
เขาคุยแบบเฉย
แบบนี้ต้อง
แบบนี้ต้อง
ต้องกอด
ไปดีกว่า
มีความสุข
เรื่องปกติเลย
ครับ
ท
ำทุกอย่างให้เป็นเรื่องปกติ
หลังคุก
เส้นดินนะ
หลังคุก
ไปละอยู่ข้างคุกละ
ไม่ต้องเบรกบูทนะมึงไม่ต้องเบรกบูทนะขับธรรมดาพอนะ
ไอ้จอดอยู่ข้างหลังสุดอ่ะ อะไรมึงก็ขึ้นไปดิ
ไม่ถามเฉยๆนึกว่ามือ
เฮ้ยเขาอยู่หน้าคุกใหญ่เขาอยู่หน้าคุกใหญ่
เจอนะ
เฮ้ยมึงจะหยุดไหมอ่ะมึงก็ขับไปดิ
จะหยุดทำไม
ขับมาเลยอย่าหยุดไม่ต้องหยุดขับมาเลย
หยุดดูไหมขับไปเลย
ไปขวานะไปเลนซ้าย
ขอดูไฟนี้ก่อนขอดูไฟนี้ก่อน
เพื่อน มาขึ้นมา
ตาย ขึ้นไปเลย กูล้มกูล้มกูล้มกูไหวเฮ้ยเพื่อนมาเพื่อนมาตรงกลาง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 เล่นกันตรงกลางเล่นกันตรงกลางเล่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 นตรงกลาง ตายไอ้เหี้ยตาย ตายไอ้เหี้ยตายอีก
เยี่ยมมันจัด
ตายไอ้เหี้ยตายอีก ตาย
อ๋อนี่ไม้ไถ่ฆ่าเลยนี่หว่าเป็นเหมือนไอ้เวทเลย
สวยต่อ
เอาตีมาชุบเอาตีมาชุบ
เนี่ยต้องให้ไอเวทเล่นแบบนี้นะให้เวทเล่นแบบเนี้ย ปล่อยเวทเล่นไปเลยอ่ะ
เพื่อนเพื่อนฉันลำหน้าหน่อย
ปล่อยเวทไล่ฆ่าไปเลยอ่ะ
เฮ้ยมันเอาบังไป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  มันเอาบังไป
รู้ว่าเป็นพ่อไอเวทอะรู้
เฮ้ยมาบังไปไม้ช่วยบังเลยไม้ช่วยบังเลย
แต่ลูกมักจะโหดกับพ่อเสมอครับ
เฮ้ยขึ้นมามึงช่วยกันมึงช่วยกันมึงช่วยกันรับมึงช่วยกันรับเฮ้ยมึงช่วยเพื่อนเยอะนะเว้ยไอ้เหี้ยมึงช่วยมึงช่วยเพื่อนก่อนมึงเอาเพื่อนก่อนนะมึงจะตายนะมึงเอาเพื่อนมึงเอาเพื่อนมึงเอาเพื่อน มาเรียกกูน้องเรียกกูเรียกกู เออเออ เฮ้ยบังเอาบังไปบังไปเอาบังมาเฮ้ยช่วยขึ้นมาเอาขึ้นมาเพื่อนขึ้นมารับหน่อย
แต่พ่อจะแตกต่างกับลูกนิดหน่อยนะเยอะอยู่นะพ่อจะพูดเยอะมากเลยปะ แต่ลูกเนี่ยพูดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
เฮ้ยเอ็โดนไปเอ็โดนไปมวยเอ็นมามวยเอ็นมา
ไอ้เหี้ยวง PNP กี่อันวะเนี่ยกี่วงวะเนี่ย
เฮ้ยกูตายกูตายบังกูตายบังกูตาย
แล้วชุบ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 แล้วขึ้นมาเสียงกูขึ้นมาเสียงกูฮัลโหลเพื่อนขึ้นมาหลังบ้านเยอะไปแล้วหลังบ้านเยอะไป
ไหวไหวไหวอย่างงี้ไหวนะกูบอกนะ ไอ้บังเรียกเพื่อนขึ้นมาบังเฮ้ยมึงเอาเพื่อนก่อนมึงเอาเพื่อนก่อน
กูจุ่มแล้วกูจุ่มแล้ว
เออเอาเพื่อนก่อน
เบให้กูเบให้กูเบให้กู
เรียกเพื่อนกลับมารีกรุ๊ปหน่อยให้เร็วให้เร็ว
ตายสองไอ้เหี้ยตายสองไอ้สัตว์มามึงขึ้นมามึงขึ้นมาอย่าให้มันชุบ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมาดิไอ้ทีมมาดิตัวชุบอะ
ยัดยัดอีกอีก
มามันมามัน
ยัดมายัดเลยมึงยัดเลยมึงยัดเลย
ตายเหี้ยอะไรมึง
แหกปากอะไร
เฮ้ยชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน ตายไอ้เหี้ย
ผมได้ยิงผมได้
เอาเสิร์ฟบอกให้เสิร์ฟ
ไอ้เหี้ยอะไรสัตว์ ตายไหมควายโง่ไอ้เหี้ย ตายไหมตายไหมไอ้สัตว์ ตายตายเหี้ย
อีห่าวอ่ะ ขอกินเบคอนหน่อย
เฮ้ยเอามือดิมามือดิมาเลยลุมลุมมันลุมมันสวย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 กูทำเองกูทำเองกูทำเองออกทำเองตายไอ้เหี้ยตาย
หลังปืนหลัง
มึงจะไปไหนไอ้สัตว์
กูโดนปืนกดนะกูโดนปืนกดนะกูโดนปืนกดนะ
เฮ้ยกูล้มกูล้มกูล้มเราจะคืนแล้วเราจะคืนแล้วมึงจะคืนแล้วมึงเล่นด้วยกันมึงเล่นด้วยกันจะคืนแล้วเฮ้ยขาดให้กูหน่อยมาเล่นตรงนี้มาเล่นตรงเสียงกูมาเล่นตรงเสียงกูมาเล่นตรงเสียงกู
พี่ดุกตายพี่ดุกตาย
สวย
เฮ้ยมาเล่นตรงนี้หน่อยเรียกเพื่อนมาดิมึงเรียกเพื่อนมาดิ
เฮ้ยมาเล่นตรงนี้หน่อยเรียกเพื่อนมาตรงนี้หน่อย
จะคืนแล้วมึงจะคืนแล้วนิดเดียวเพื่อนมึงใจกันหน่อยนิดเดียวมึงจะคืนแล้วเว้ยมึงใจหน่อยนิดเดียวนิดเดียวมึงจะคืนแล้วมึงจะคืนแล้วมึงจะคืนแล้ว เฮ้ย
ต่อมาต่อมา
ออกให้กูออกให้เล่นกันเลยมีสองคนเล่นกันเลยมีสองคนเล่นกันเลยมีสองคนเล่นกันเลย
หลังบ้านหลังบ้านมาเต็มหลังบ้านมาเต็มหลัง
เฮ้ยมันชุบอยู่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 เฮ้ยเพื่อนตาย เพื่อนตายเพื่อนตายเพื่อนตายมึงกันกูหน่อยมึงกันกูหน่อยมึงกันกูหน่อยเฮ้ยเราจะคืนแล้วอีกนิดเดียวอีกแค่นิดเดียวมึงจะคืนแล้วเว้ยเพื่อนอีกแค่นิดเดียวเออมึงคืนแล้วมึงไปตัวชุบไม่มีเหี้ยอะไรเลยแค่นิดเดียวไอ้เหี้ย
ปั๊มเพบเอ้ยใจเย็นเพื่อน
ทีบมึงเล่นกับพี่เพียวดิ
หลังไฟเหรอ
เออนิดเดียวนิดเดียว
กูเห็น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 พี่กูเห็นกูเห็นหลัง
สวยเพื่อนสวยน้องสวย
คนนึงคนนึงคนนึง
Channel switch. Sound
เล่นอยู่เพื่อน
ไอ้เป๊ปไอ้เป๊ปเพื่อนยังเข้ามาแค่31คนอยู่เลยอ่ะ
เข้าไปในดิสเหรอพี่
ใช่
ดูก่อนนะ
ไม่กูล้มอยู่กูล้มอยู่เพื่อนกูล้มอยู่กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วปล่อยไว้เลยปล่อยไว้เลย
มันน่า จะขาด พวก เช็คก่อนเช็คจากชื่อ
เฮ้ยกูมีกูเล่นให้กูเล่นให้ตัวเนี้ยมึงยิงมันดิตัวเนี้ยมึงยิงมันดิ
เออตะกี้มันอยู่กันเยอะกว่านี้นะ
เออมึงตามดิว่าเพื่อนหายไปไหนน่ะ
ได้ไปเช็คก่อน
ใช่ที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 
เล่นมีดเล่นมีดเล่นมีดเล่นแค่มีด
ปิดมันนี่ปิดมันนี่ปิดมันนี่
เฮ้ยออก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 กูเล่นเอง
ไม่ได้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 
ตายเหี้ยตาย
ซ่อมรถซ่อมรถซ่อมรถ reset reset ซ่อมรถ
ไปแล้วคือแล้วคือแล้วเอามาสักกันไปเลย
หารถซ่อมได้แล้วหารถตัวเองได้แล้วหารถตัวเองด้วยหารถตัวเอง
ในไฟเกียร์หมดแล้วในไฟเกียร์หมดแล้ว
เว้ยมาดิเหี้ย
พีมันอยู่
เลิกบัฟนะในไฟเลิกบัฟเลิกบัฟ
หายไปไหนไม่รู้อ่ะ
มานี่มานี่มาขึ้นมานี่โคบดาคันนี้เดี๋ยวพาไปเอามานี่มานี่มา
<laughs>
ไม่รู้ว่า FC น้องหลุยหรือเปล่าครับผม
ครับผม
ผมยับเลย
ตีกันไปว่ากูจะฟาร์ม เออตีกันไปดิกูจะฟาร์ม
เวลาสำคัญนะฮะทั้งคู่ยังดึงเชิงกันอยู่ครับ แล้วเวลาลดลงเรื่อยๆเนี่ยข้อได้เปรียบเสียเปรียบทั้งคู่เลยนะ
ครับยังไง
เอาละครับยังไงเอาละครับเหมือนว่า
ใครขับมอเตอร์ไซค์ไปวะน่ะ
หรือเปล่าครับคุณเบา
ครับผม
แล้วมาครับผม
เอาแล้วออกขวา
ยังไง
เมื่อวานเนี้ยคุณเจนโดนยิงที่หายเลย
สองทีม
เออ ขนาดตากล้องยังโดนยิงอ่ะตากล้องใส่เสื้อสีขาวอ่ะ
จ้องหน้าตรงนี้
เอาเนินนะเหมือนซิกที่ซิกยาวเนินนะพี่โรเบิร์ต
เอาไงยังไง
ยังไง
ได้ไหม
คุณเจนหลบแล้วคุณเจนหลบแล้ว
เนี่ยอยากดูมุมอย่างเงี้ยมุมใหญ่ๆสูงๆแบบเนี้ย
ซิกครับตอนนี้ครับเนินก็เป็นซิกที่ซิกครับ
เจ๊ปัวเอาเลยครับ ตอนนี้ทั้งคู่กำลังมองหน้ากันไปมองหน้ากันมาครับผมแล้วขับไปขับมา
เอาแล้ว
ซิกเหมือนชนเองหรือเปล่าแล้วตอนนี้ไฟมา
ลงวาง EMP ปัก
ไงเหมือนนะเปิดกันไปเปิดมาแล้วทางตรงนี้ครับผมรูนไปเปิด EP ซิกซิกครับผม
ลองออกซุน
ท้ายให้ไปเลย
อุ้ยจะ6 โมงละ
นี่เหรอ
โอเคครับ
เนี่ย
ไอ้โกเหลือกี่นาทีวะ
พร้อมกูพร้อม
กูหมดแล้วกูหมดแล้วกูไปเอา
กูไม่ได้ยินเสียงพวกมึงอ่ะไอ้เหี้ยเออ
ไม่ได้ยินเหมือนกัน
มันพร้อมแล้ว
ไม่ได้ยินเสียงพี่บังเลยลำบากใช่ไหม
เออใจเย็นใจเย็น มารวมโกมารวมเออแล้วก็วอหลักฐานเลย
ไปพากำลังไปเบิกรถ
กูไปหาในเมืองให้
เอาลิฟต์ไปนั่งด้วยคนนึงดิ
เดี๋ยวพี่ไปช่วยหาในเมืองด้วยนะ
สเกลกี่คันอ่ะ
ไอ้ลิทำไมมึงมาคันเนี้ย
ไปกับพี่โน่นะ
ผมสเกลเมืองบนให้นะ
เวลาลงพี่โน่แกบนไฟ
วอหลักวอหลักหาเลย วอหลักอะวอหลัก
วอหลักมันแล้วมีมันจะเกินนะมันจะ
ไม่เอาสามสี่เอาสามสี่คันพอดี
ขอไปดูไฮอาร์เซนอลให้นะ
พี่เอ๋ยขับเข้าเมืองนะพี่เอ๋ยคันพี่เอ๋ย
กูเจอเขานะแท็กคันนึงไอ้สามท่อ
จากมันตามพี่นะ
แอบสะกดรอยตามไปเพื่อนแอบสะกดรอยตามไป
ตามให้พี่เลคันตาม
พวกเราอยู่
มันมาสามท่อสามท่อสามท่อ
ผม subscribe นะครับ
ใจเย็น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 ฟังแค่บังใจเย็นใจเย็น
มุฟมาเสาเปิดไฟหันหน้ารอชนอยู่เลนเดียวกันเลนขวาเท่านั้นเลนขวาเท่านั้นเลนเดียวกัน
ฟังแค่บังนะใจเย็นนะ
ปืนหลบไปปืนมันจะวงปืนมันจะ
มันอยู่คุกใหญ่นะเนินคุกใหญ่
เรามารวมเรามารวมเรามารวมมารวมมารวมกลุ่มใหญ่มารวมกลุ่มใหญ่
ไม่กูฉีกมาดูปืนมานะ
ใครเหม่อบนแท็กคันนั้นมีคนไหมน่ะ
ฮัลโหลคือเพื่อนขึ้นมาเลน
ไปดูดิไปดูเพื่อนดิ
เมื่อกี้ไม่ใช่คันเดียวนะเมื่อกี้ที่กูเห็น
พี่ไม่มีคน
พี่เล
โอเคกลับมา
มารวมเพื่อนมารวมมารวมมารวมฟัง
ขอบคุณ subscribe นะครับน้องชาย
ฮัลโหล
ไม่มีใครแคสใช่ไหมนะ
ฮัลโหลได้ยินผมปะได้ยินผมปะ
ได้ยินได้ยินลุนได้ยิน
ผมขอคนนึงเอาไว้คอผมด้วยผมได้ยินเสียงพี่บังอ่ะ
ไม่เอสส่งมาคุยกับบัง
มันไม่ได้ยินกูมันไม่ได้ยินกู
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวกูต่อให้รุน
สติเยอะๆนะเพื่อน
พี่อุ้ยซ่อมรถก่อนนะแป๊บ
พี่บังผมไม่ได้ยินเสียงพี่
กูนะน้องโอเคไหม
เออ
ไอ้รุนนี่พี่ไปไหนน้อง
ผมไม่ได้ยินเสียงพี่พี่โกเสียงพี่ไม่ได้ยินเหมือนกัน
ได้ยินกูป่ะ
ได้ยินเสียงพี่บ้า
ได้ยินเสียงพี่ฟิล์มเสียงพี่โดมได้ยิน
ไอ้ฟิล์ม
ได้ยินได้ยินพี่ฟิล์มได้ยิน
ไหนรุน
ได้ยินพี่ฟิล์มได้ยิน
ไอ้บางเดี๋ยวกูพูดต่อ
ใครบอกไอ้รุนบอกว่าถ้ามันปักอ่ะให้มันบอกเลยนะกูได้ยินมันมันไม่ได้ยินกูไม่เป็นไรกูได้ยินมัน
รูนถ้ามึงจะปักอ่ะมึงบอกเลยนะ
ได้ได้พี่ได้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 
โอเคโอเค
ตอนนี้ผมอยู่หลังมันแล้ว
ไอ้ฟิล์มบอกน้องหน่อยว่าถ้ามันตัดสินใจได้แล้ว
มันออกวงนอก
สวยเล่นเลย
มันขึ้นกระหันมาสองคันมันขึ้นกระหันมาสองคัน
น่าจะมาสเกล
เฮ้ยไอ้รุนไอ้รุนไอ้กบบอกว่าถ้ามึงตัดสินใจได้แล้วก็เล่นเลยถูกไหมโก
แป๊บนึงแป๊บนึงผมกลับมาซ่อมก่อนพี่
โอเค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 มึงมั่นใจตรงไหนมึงก็บอกโอเคไหม
ถ้ามึงบอกว่าถ้ามันมั่นใจ
โอเคไหมรุน
แล้วเพื่อนจะลงสวยอ่ะมึงเอาเลยเว้ยกูเชื่อใจมันเว้ย
มึงตอบกูหน่อยรุนมึงตอบกูหน่อยได้ยินที่กูพูดไหม
ผมมาซ่อมรถอยู่กับเพื่อน
เออมึงได้ยินที่กูพูดไหม
ได้ยินได้ยิน
เออไอ้โกว่าถ้าเกิดมึงมั่นใจตอนไหนแล้วเพื่อนลงได้
เบสติดต่อไม่ได้น่าจะนอนปะ
โอเคไหมเออแค่นั้น
พี่หน้าผาฝั่งคุกอ๋อไอ้เค้ก
หาเพื่อนดีๆนะกูบอกนะหาเพื่อนดีๆนะ
ไม่ใช่ผมอยู่กังหัน
ไอ้จิมมึงเรียกกูนะจิม
ก็กังหันไงฝั่งคุกเมื่อกี้กูมองผิดโอเคโอเค
ไอ้เค้กแล้วมึงก็ไม่ไปซ่อมในไฟเนาะ
มีเพื่อนอยู่ไหมพี่เมื่อกี้
ไม่มีนะกูไม่รู้มึงอยู่ไหน
โดเรียวเซนมา
พวกเราในวอ
อย่าประมาทอย่าประมาทอย่าประมาท
สั่งว่าให้ลงตรงไหนบ้านตรงไหนกระจายบอกเพื่อนบางคนไม่ได้ยินเสียงกัน
มึงต้องพูดต่อนะพูดต่อสิ่งที่บังพูดนะพูดต่อนะ
อยู่บนสะพานมันอยู่บนสะพานมันอยู่สะพาน
มึงต้องคอ เออ
พี่มารับโดดลงมาโต๊ะพี่มารับโต๊ะ
มาซ้ายมาซ้าย
ฟังบังฟังบังฟังบัง
มาซ้ายมาซ้าย เข้าไปเข้าไป
เฮ้ยมันลงแล้วมันเฮ้ยไอ้รุนบ้านอยู่หลังเออบ้านอยู่ซ้ายบ้านอยู่ซ้าย
สะพาน
บ้านอยู่ซ้ายตรงนี้ทางรถไฟทางรถไฟลงลง
ลงมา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 
ล้อมาไหมเพื่อน
ลงมาขึ้นมาตั้งโซนขึ้นมาตั้งโซน ขึ้นมาขึ้นมาชนเลยกูชนเลยขึ้นเลยชนเลยชนเลย ตาย ตาย เฮ้ยเอาไปเอาไปเอาไปดิ
เอาเพื่อนมาเอาเพื่อนมา
เฮ้ย สวยสวยสวย
ปืนข้างบนเล่นฟรีปืนบนเนินเล่นฟรีปืนบนเนินเล่นฟรี
พี่ลูกตายพี่ลูกตายเพื่อนนี้เพื่อนนี้เพื่อนนี้
เฮ้ยเอาเพื่อนตามมาชูเพื่อนโดนหิ้วไปเพื่อนโดนหิ้วไปแล้ว
มึงเอาเพื่อนมึงเอาเพื่อนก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 ่อนเอาเพื่อนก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 ่อน เออมึงจะคืนแล้วมึงเยอะกว่ามึงเยอะกว่าเยอะมึงเยอะกว่าเยอะมึงเยอะกว่าเยอะช่วยอยู่อยู่มีช่วยอยู่
แล้วมึงขึ้นไปดันแรกขึ้นมาดันแรกขึ้นมา
เฮ้ยอยู่ไม่ตายมึงเอาเพื่อนมาก่อนดิมึงเอาเพื่อนมาก่อนมึงเอาเพื่อนมาก่อนมึงเอาเพื่อนมาก่อนมึงเอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อนเฮ้ยมึงเอาเพื่อนก่อน
หากล้องผมหน่อย
ตายไอ้เหี้ยตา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 ยอีกไอ้เหี้ยตายอีกตายอีก
ช่วยพี่หน่อยช่วยพี่หน่อย
รีเพื่อนหน่อยรีเพื่อนหน่อยรีเพื่อนหน่อย
เอาเพื่อนหน่อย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 
ตาย
เอาเพื่อนหน่อยชุบแล้วชุบแล้ว
ตายไอ้เหี้ย
โอ้ยเฮีย
ตายอีกไอ้เหี้ย
เฮีย
ตายอีกไอ้เหี้ย
ปิดบ้านก่อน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 ปิดตรงเสียงกูขึ้นมาปิดตรงเสียงกู
เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย
เฮ้ยเอาเพื่อนมาก่อนมันตายเยอะแล้ว เฮ้ยแมวตายแล้ว แมวตายแล้วแมวตายแล้ว แมวตายแล้วไอ้เหี้ย ตายตายไอ้เหี้ยตายเยอะมากตายเยอะมากมันตายเยอะมากมันตายเยอะมากไอ้สัสมันตายเยอะมากไอ้เหี้ย ตายไอ้เหี้ยมันตายเยอะมากมันตายเยอะมากมันตายเยอะมากตายไอ้เหี้ยตายอีกไอ้เหี้ย
เหย็ดแม่ เฮีย
อะไรไปชุบเพื่อนไปเหี้ยไอ้โง่
เออผมมองว่าต้องให้เวทเล่นแบบนี้เพื่อให้เวทไม่เอาศพไปทิ้งนึกภาพปะให้แม่งฆ่าฆ่าฆ่าอย่างเดียวเลยให้มันจะรีก็ช่างแม่งอ่ะให้แม่งฆ่าผมมองว่าไอเวทต้องเล่นแบบฆ่าอย่างนี้ถ้าสมมุติถ้าไอเวทเอาศพไปทิ้งใช่ปะเท่ากับว่าจะเสียเวทไปเลยนะจะเสียเวลาไอเวทสัก10-20 วิอย่างเงี้ย ปล่อยเวทเล่นแบบนี้เลยและให้ที่เหลือให้เพื่อนอ่ะดึงศพไปช่วยเอง
มึงเอาเพื่อนมามึงเอาเพื่อนมาไอ้เหี้ยกูตีตายเยอะสัตว์มึงเอาเพื่อนมามึงเอาเพื่อนมา
กูเลยดิคลิกเนี่ยมันไหวกูไหมเนี่ยตาย
สวยไหมน้องมึงอยู่กูมึงอยู่กูไหมมึงอยู่กูมึงอยู่กูมึงอยู่กูมึงอยู่กับกูน้องมึงอยู่กู ตายไอ้เหี้ยมันตายอีกไอ้สัตว์มันตายเยอะโคตร มันตายเยอะชิบหายเลยไอ้เหี้ยมึงมา ตายไอ้เหี้ยตายอีกตายอีกไอ้สัตว์มึงมาดิไอ้เหี้ยตายอีกตายอีกตายอีกคนไอ้เหี้ยมึงมามึงมาเลยตอนนี้กูบ้าสัตว์มึงมาดิมึงมาดิไอ้เหี้ย เป็นเหี้ยอะไรอ่ะเป็นเหี้ยอะไรอ่ะไอ้สัตว์ฮะ เป็นเหี้ยอะไรอ่ะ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 ไอ้สัตว์เป็นเหี้ยอะไรอ่ะ เป็นเหี้ยอะไรอ่ะไอ้สัตว์เป็นเหี้ยอะไรอ่ะเป็นเหี้ยอะไรอ่ะสัตว์ฮะฮะ เป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
ไอ้แป๊บยังไงเนี่ยแป๊บ
ไล่ตามอยู่ครับไอ้คูดกำลังเข้ามาไอ้คูดมาแล้วแล้วก็ไอ้คอมเหมือนจะยังไม่ได้เข้ามาไอ้คอมเข้ามาแล้ว แล้วก็ พวกไอ้ วินโอดี้ผมไม่เห็นอยู่ในดิสไม่รู้หายไปไหน โอดี้ที่ไม่เห็นนะครับไม่เห็นไอโอดี้ไม่เห็นไอ นะเล่นเกมติ๊กอยู่
เวทไม่มาเวทไม่มา
มาโยกับลีโอเนลมาแล้ว
เอ้ยออนไอออนตามเวทได้ปะบอกไอออนดีกว่า เอาออนแป๊บนึง
ครับพี่
ออนตามเวทได้ปะ
ไม่ได้ครับไม่รับทั้ง
นอน
แฟนแล้วก็มาเลย น่าจะ นอนครับเพราะว่าวันนี้มันเห็นมันตื่นเช้าแต่ไม่รู้มันไปไหน
กำลังไล่ตามเพื่อนอยู่พี่ เน้นเอาตัวจริงเข้า
น่าจะนอนน่าจะนอน เอาวันนี้เอาตัวสำรองเข้ามาแทน
Sound muted.
ไหวไอ้เหี้ยโคตรไหว โคตรไหว
ตายไหมมึงตายไหมโง่ ไปชุบเพื่อนหน่อยไปชุบเพื่อนหน่อยเลยครับ เฮ้ยเพื่อนตายอยู่ไหนเนี่ย
ไหวไหวมึงมาเลยไอ้เหี้ยมึงมาเลยโคตรไหวไอ้สัตว์โคตรไหวไอ้เหี้ย สวยตอนสวยไอ้เหี้ย ไหวจัด ตายอีกไอ้เหี้ย เฮ้ยกูตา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 ย
เพื่อนก่อนอย่าทิ้งตามเพื่อน
ชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อน ชุบเพื่อน
มึง
ชุบเพื่อน
มึงเอามา
ชุบเพื่อน
อยู่ซ้ายปืนอยู่ซ้าย
ชุบเพื่อนก่อนมึงชุบเพื่อนก่อนดิชุบ
ใครชุบเรียกกู
ชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อนนะชุบเพื่อนก่อน ชุบเพื่อนก่อน
เพื่อนอะไรพี่เค้กเอาเพื่อนไปหลักพี่เค้กเอาเพื่อนไปหลักพี่ทีมหลัง กูเกิดแล้วมึงเอาเพื่อนมึงเอาเพื่อนมึงเอาเพื่อนเว้ย เฮ้ยกูตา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 ย
เขาไม่ให้คนนี้ตายเลยนะไอ้เหี้ย เขาไม่ให้คนนี้ขโมยศพ ลุกไปเลยอ่ะ
เอาเพื่อนไปหลักสิเอาเพื่อนไปหลักไปปะแทงไปมีแทงไป
เฮ้ยกูมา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 แล้วเพื่อนกูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว มาหน่อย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 เพื่อนเราไหวเราไหวเราไหวมึงขึ้นมาหน่อย มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยกูตาย What the fuck อะไรวะ
เอาศพมาออกไปเอาศพมาออกไป
นะตรงกลางโอเคแล้วตรงกลางคือแล้วตรงกลางคือแล้ว
มามามาเออมามามา
มาไป
มามามายัดกันเลยมึงลุมยัดกันหน่อยมึงลุมยัดกันหน่อย
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย ไปหลังบ้านหน่อยไปหลังบ้านหน่อย
ตายไอ้โง่ไอ้โง่
เฮ้ยไม้มึงเอาดิ แม่ตายแม่ตายแล้ว เฮ้ยกูตายโอ้ยเยี่ยมไหมเฮ้ย
เอาเพื่อนมาเอาเพื่อนมาเอาเพื่อนมา
มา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 เฮ้ยมึงเลิกเอากูดิเพื่อนมึงเลิกเอากูดิไอ้เหี้ยมึงเลิกเอากูดิไอ้สัตว์อย่าเบรกความร้อนแรงกู
จับไว้ไอ้เหี้ย
มึงอย่าเบรกความร้อนแรงกูดิเหี้ยสัตว์เหี้ย
โคตรง่ายเลย
ควาย2024ไม่ไหวกูหรอก2024อ่ะมึงไม่ไหวกูหรอกไอ้เหี้ย มึงจะเบรกความร้อนแรงกูดิเหี้ย
อย่าเบรกความร้อนแรง
ตายไอ้เหี้ยมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วออกออก กี่ครั้งกี่ครั้งก็โดนกูกี่ครั้งกี่ครั้งก็โดนกูกี่ครั้งกี่ครั้งมึงก็โดนกู
ไอ้เชี่ยไฟกี่นาทีแล้ววะเนี่ยไอ้สัตว์ เป็น10 กว่านาทีอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ไม่ไหวไอ้กาไอ้กา
ไหวมึงลงไปดิสวยไอ้เหี้ยตาย เอาดิไอ้เหี้ยเอาดิเอาดิเอาดิ
ไว้จน EP หมดอะ
เอาดิเหี้ยมาดิ ไอ้สัตว์เฮ้ยกูเล่นให้กูเล่นให้มึงเอาดิออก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  ไอ้เหี้ย2024อ่ะมึงไม่ไหวกับพวกกูหรอกไอ้โง่ไอ้เหี้ยพูดดิไอ้ควายควายพูดไอ้โง่พูดดิพูดดิแล้วเป็นเหี้ยอะไรชนะกูยัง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 ไอ้โง่ชนะกูยังชนะกูยังชนะกูยังไอ้ควายไอ้เหี้ยกากเหี้ยหมารับใช้ไอ้เหี้ยหมารับใช้ไอ้เหี้ยหมารับใช้ไอ้ควายไอ้เหี้ยหมารับใช้ไอ้โง่ไอ้โง่
เข้าวอด้วยเข้าวอด้วยเข้าวอด้วย
ขอบคุณ follow มาด้วยนะครับ สัตว์มึงมานี่เดี๋ยวกูเองมึงอ่ะ
ปวดหูจัดเลยอ่ะ ไอ้เหี้ย หูเริ่มพังแล้ววะ
เหี้ยกูเอาไปโคตรเยอะอะไอ้สัตว์
เฮ้ยเข้าวอด้วยนะพี่บังอย่าลืม ใครไม่มีศพตามกูมาได้นะตรงท่อน้ำล่ะตรงใต้สะพานนะ
ลุงมัมอย่าลืมตัวนั้นปืนนะลุง
ใต้พานมีศพนะ
เฮ้ยใครเอารถไปวะขอไปเบิกรถหน่อยดิไอ้เหี้ยไปด้วยได้ไหมเนี่ย
ขึ้นมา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 ใครไม่มีรถ
ขอบคุณ follow มาด้วยนะครับ
ไอ้ลุ้น
ใครไม่มีรถไหม
รถกูเอาไปเลยลีรถกูรถกู
ถามตาทามไหน
ไอ้ลีรถกูคันนั้นขับได้เลยลี
ขอบคุณ follow มา
ไอ้ลีรถกูนะรถกูนะขับได้คันนั้นอ่ะกูขึ้นมากับดุกแล้ว
เบงไปเอาศพที่
ตาเท้าเซิร์ฟไหนอ่ะ
เหนื่อยชิบหาย
เซิร์ฟไหนเซิร์ฟ5ครับลุง
โอเคโอเค
Sound muted.
ตาเท้าเซิร์ฟ5ทุกคนตาเท้าเซิร์ฟ5ครับ